เป็นคนธรรมดาชาวไร่ชาวนาบ่ได้ร่ำรวยคือกับเขา นอนอยู่เถียงนาบ่มีเงินทองและน้องคนงามคงบ่เอาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาก็ได้แต่แนมเบิ่งผู้สาวค่ำมืดแลงมาก็ได้แต่นอนกอดหมอนอยู่ on the ground
เป็นคนธรรมดาชาวไร่ชาวนาบ่ได้ร่ำรวยคือกับเขานอนอยู่เถียงนาบ่มีเงินทองและน้องคนงามคงบ่เอาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาก็ได้แต่แนมเบิ่งผู้สาวค่ำมืดแลงมาก็ได้แต่นอนกอดหมอนอยู่ on the ground
อ้ายเป็นผู้บ่าวชาวนาบ่มีเงินทองและเงินคำและทุกมื้อที่ตื่นมาทำงานตากแดดจนตัวดำมีเพียงรถไถนาไปมาแต่เช้าจนฮอดค่ำอ้ายเป็นคนธรรมดาผู้สาวคนงามเลยบ่จำก็เพราะว่าเป็นแบบนี้น้องนางคนดีเลยบ่สนหรือญ้อนว่าอ้ายมันจนจะเลยบ่สนเนาะคนดีอ้ายบ่มีเงินทองมากองคือกันกับเศรษฐีแต่ว่าสิ่งที่